Set up Broker Forex ในไทยอย่างไร ในปัจจุบันหลายๆ คนคงเคยมีคำถามและข้อสงสัยกันว่าประเทศไทยสามารถ Set up Broker Forex หรือเปิดโบรกเกอร์ได้ด้วยหรอ ซึ่งก็มีกลุ่มคนเข้ามาตอบและสรุปคำตอบแยกเป็น 2 ฝั่งดังนี้ 1. สามารถทำได้ โดยให้เหตุผลว่าในปัจจุบันคนไทยในประเทศก็มีการเทรด หรือซื้อขาย Forex อยู่แล้วกับโบรกเกอร์ต่างๆ ซึ่งบางทีก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นเจ้าของโบรกเกอร์นั้นๆ จนในยุคที่โบรกเกอร์ Forex เริ่มถึงจุดวิกฤต ซึ่งมีโบรกเกอร์ Forex ที่เปิดมาและปิดตัวไปเป็นจำนวนมาก จึงเกิดคำศัพท์วงในขึ้นมาหนึ่งคำว่าโบรกไทย หรือโบรกเกอร์ Forex ที่มีเจ้าของเป็นคนไทยนั่นเอง นี่จึงเป็นคำตอบที่สรุปได้ว่าไม่ว่าจะเป็นคนไทย คนต่างชาติ ประเทศไทย หรือต่างประเทศ ก็ล้วนสามารถที่จะเปิดโบรกเกอร์ Forex ได้ทั้งนั้น 2. ไม่สามารถทำได้สำหรับคนกลุ่มนี้ให้เหตุผลว่าในปัจจุบันประเทศไทยนั้นยังไม่มีกฎหมายรองรับธุรกิจประเภท Forex หรือ Foreign Exchange Market ซึ่งคนที่มีความเข้าใจแบบนี้มีมากถึง 80% เลยทีเดียว ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่ว่าการ Set up Broker Forex หรือการเปิด Broker Forex นั้น อาจไม่ได้หมายความว่าต้องเปิดบริษัทในประเทศไทยเท่านั้น แต่อาจหมายถึงการทำการตลาดเพื่อหาลูกค้าในประเทศไทย โดยมีคนไทยเป็นเจ้าของโบรกเกอร์ จากข้อมูลดังกล่าวข้างต้นสรุปได้ว่าการเปิดโบรกเกอร์ Forex หรือ Set up Broker Forex ในไทยนั้นสามารถทำได้ แต่จะมีวิธีการหรือขั้นตอนการทำอย่างไรนั้น เรามาดูไปพร้อมกัน